อเพลงอในขณะที่ทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนกำลังจับตาความเคลื่อนไหวของมหาอำนาจโลกทั้งในด้านเศรษฐกิจการเมืองและเทคโนโลยีด้านการทหารจู่ต่อประเทศไทยกลับสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ด้วยการเปิดเผยข้อมูลที่ทำให้ทั้งภูมิภาคต้องตกตะลึงเมื่อพบว่า ประเทศไทยได้พัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของตัวเอง โดยเป็นโครงการที่ดำเนินการมาอย่างลับๆภายใต้การควบคุมของกองทัพ และสำเร็จไปไกลเกินกว่าที่ใครคาดคิดประเทศไทย ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกมองว่าเป็นเพียงผู้ซื้ออาวุธ ไม่ได้มีเทคโนโลยีหรืองบประมาณมากพอที่จะพัฒนาเครื่องบินเอง แต่วันนี้ความเชื่อนั้นถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงเมื่อนักวิเคราะห์หลายสำนักในเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้เริ่มเปิดเผยภาพถ่ายดาวเทียมจากฐานทัพอากาศลับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยแสดงให้เห็นโครงสร้างที่ไม่เคยมีมาก่อน และการเคลื่อนไหวของเครื่องบินลำหนึ่งที่ไม่เคยปรากฏในฐานข้อมูลของเครื่องบินจากต่างประเทศเครื่องบินลำนี้ไม่ใช่ JAS 39 ยี่ผ่านไม่ใช่ F-16 ที่กองทัพอากาศไทยเคยมีมันมีรูปลักษณ์ที่แปลกตาคล้ายคลึงกับเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่แบบศิลป์แต่กลับมีรายละเอียดบางส่วนที่แสดงถึงเอกลักษณ์เฉพาะแบบไทยต่อทั้งลักษณะปีกการติดตั้งอาวุธ และระบบควบคุมภายในที่ไม่เหมือนกับของประเทศใดในโลกข้อมูลที่ได้รับการเปิดเผยเพิ่มเติมจากแหล่งข่าวภายในระบุว่าโครงการนี้มีชื่อรหัสว่าพระอินทร์01เป็นเครื่องบินขับไล่แบบมัลติฟังก์ชันที่สามารถทำภารกิจได้ทั้งโจมตีอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นและลาดตระเวนมีการออกแบบตัวเครื่องให้มีคุณสมบัติล่องหนต่อเรดาร์พร้อมระบบอาวุธนำวิถีระยะไกลและระบบยาที่สามารถควบคุมการบินแบบอัตโนมัติได้ในบางภารกิจสิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นคือโครงการนี้ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากต่างชาติอย่างเปิดเผยแต่อาศัยความรู้จากนักวิศวกรไทยรุ่นใหม่ที่จบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศและได้รับทุนจากกระทรวงกลาโหมในการพัฒนาเทคโนโลยีเองภายในประเทศโดยใช้เวลามากกว่า 8 ปีในการวิจัยออกแบบและทดสอบเมื่อข่าวนี้แพร่กระจายออกไปชาติในอาเซียนต่างพากันแสดงความกังวลทั้งมาเลเซียอินโดนีเซียเวียดนามและฟิลิปปินส์ต่างก็เรียกประชุมคณะกรรมการความมั่นคงเพื่อหารือถึงความเปลี่ยนแปลงของดุลอำนาจในภูมิภาคนี้การที่ประเทศไทยสามารถสร้างเครื่องบินขับไล่ด้วยตัวเองได้นั้นไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จทางเทคโนโลยีแต่มันยังหมายถึงความเปลี่ยนแปลงของสมดุลทางทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เคยคิดว่าไทยเป็นเพียงผู้เล่นรองสิ่งที่ทำให้หลายฝ่ายจับตามองคือความสามารถด้านอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบินรุ่นนี้มีการติดตั้งระบบเรดาร์เลเซอร์แบบพัฒนาเองระบบต่อต้านการรบกวนแบบดิจิทัลและยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับระบบป้องกันภัยทางอากาศของไทยได้แบบเรียลไทม์ซึ่งหมายความว่าเครื่องบินนี้จะไม่บินเดี่ยวแต่จะเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายสงครามยุคใหม่แบบเต็มรูปแบบอีกจุดหนึ่งที่ทำให้หลายประเทศเริ่มเกิดความกังวลคือความเร็วในการผลิตหลังจากต้นแบบลำแรกประสบความสำเร็จในการบินทดสอบกองทัพอากาศไทยได้สั่งสร้างเครื่องแบบรุ่นที่ 2 และ 3 เพื่อเข้าสู่กระบวนการทดสอบการรบและคาดว่าในปี 2026 จะมีเครื่องที่พร้อมปฏิบัติการอย่างน้อย 5 ลำซึ่งถือว่าเร็วอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับโครงการที่ไม่มีบริษัทจากต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรงนักวิเคราะห์จากญี่ปุ่นออกมาให้ความเห็นว่าโครงการนี้น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องบินสตีนอย่าง F-35 และ Y-28 ถูกดัดแปลงให้เหมาะสมกับบริบทของภูมิประเทศและงบประมาณแบบไทยย่อๆซึ่งแม้จะไม่ได้ล้ำหน้าเท่ากับมหาอำนาจ แต่ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนเกมในภูมิภาคอาเซียนได้อีกคำถามที่สำคัญคือไทยจะนำเครื่องบินรุ่นนี้ไปใช้ในรูปแบบไหนจากรายงานของสำนักข่าวภายในประเทศเครื่องบินพระอินทร์ 01 จะถูกวางตำแหน่งเป็นกำลังหลักใหม่แทน F5 ที่กำลังปลดประจำการและจะทำงานร่วมกับไกเพนในภารกิจป้องกันน่านฟ้ายกระดับศักยภาพการป้องกันตนเองและอาจจะเป็นกำลังหลักในภารกิจผสมกับกองทัพเรือในอนาคตมีข่าวลือแพร่สะพัดว่าโครงการนี้มีการพัฒนารุ่นไร้คนขับร่วมด้วยซึ่งจะเป็นแนวคิดใหม่ที่ไทยอาจจะกลายเป็นผู้นำในด้านเครื่องบินไร้คนขับติดอาวุธในภูมิภาคนี้และอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงในอาเซียนอย่างรุนแรงแต่ถึงแม้จะมีความสำเร็จที่น่าทึ่งสิ่งที่หลายฝ่ายยังจับตาคือความยั่งยืนของโครงการนี้เพราะการผลิตเครื่องบินเองไม่ใช่เรื่องง่ายต้องมีระบบสนับสนุนอย่างครบวงจรทั้งสายการผลิตชิ้นส่วนอะไหล่การบำรุงรักษาและการฝึกนักบินโดยเฉพาะหากประเทศไทยสามารถสร้างระบบเหล่านี้ได้ภายในประเทศจริงก็จะกลายเป็นชาติแรกในอาเซียนที่มีอุตสาหกรรมเครื่องบินขับไล่แบบครบวงจรของตัวเองเมื่อข่าวถูกส่งต่อไปยังสื่อในจีนรัสเซียและสหรัฐอเมริกาต่างก็เริ่มขุดคุยข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีใครอยู่เบื้องหลังโครงการนี้หรือไม่มีข่าวหรือว่าอาจจะมีความร่วมมือทางเทคโนโลยีจากประเทศที่ไม่เปิดเผยชื่อหรือแม้กระทั่งอดีตวิศวกรจากประเทศใหญ่ที่ย้ายมาร่วมพัฒนาโครงการนี้แบบลับต่อเพื่อหลีกเลี่ยงข้อจำกัดทางการเมืองระหว่างประเทศแม้กระนั้นโครงการนี้ก็ทำให้คนไทยหลายคนรู้สึกภาคภูมิใจเพราะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทยสามารถประกาศได้ว่าเรามีเครื่องบินขับไล่ที่ออกแบบและผลิตเองได้จริงๆและเป็นสัญญาณว่าไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่แห่งอธิปไตยทางเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศขณะที่ชาติอาเซียนอื่นยังคงพึ่งพาการนำเข้าเครื่องบินจากยุโรปจีนหรืออเมริกาประเทศไทยกลับแสดงให้เห็นว่าการพึ่งพาตนเองไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไปความกล้าที่จะลงทุนด้านวิจัยและพัฒนาเริ่มให้ผลตอบแทนที่จับต้องได้และอาจเป็นแรงผลักดันให้เกิดการปฏิรูปอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในระดับชาติสุดท้ายแล้วโครงการพระอินทร์ 01 ไม่ใช่แค่โครงการเครื่องบินแต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ของกองทัพไทยที่ไม่เพียงแต่อาศัยงบประมาณแต่กล้าที่จะสร้างริมและยกระดับประเทศไทยสู่เวทีใหม่อย่างแท้จริงประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนคงจะไม่สามารถมองข้ามการพัฒนานานในครั้งนี้ได้อีกต่อไปเพราะเครื่องบินที่ผลิตโดยคนไทยอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนของความมั่นคงในภูมิภาคและเป็นสัญญาณว่าอนาคตของ เทคโนโลยีทางการทหารในอาเซียนกำลังถูกเขียนขึ้นใหม่โดยประเทศที่เคยถูกมองข้ามมากที่สุดประเทศไทยทันทีที่เครื่องบินขับไล่พระอินทร์01ถูกเปิดเผยต่อสายตาชาวโลกความเคลื่อนไหวของรัฐบาลไทยกลายเป็นสิ่งที่ถูกติดตามอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในที่ประชุมอาเซียนล่าสุดที่จัดขึ้นณกรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียรัฐมนตรีกลาจากหลายประเทศเริ่มตั้งคำถามถึงแนวทางการพัฒนาอาวุธของประเทศไทยและการที่ไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าหรือแจ้งผ่านช่องทางความร่วมมือด้านการทหารภายในภูมิภาคแต่ประเทศไทยกลับยืนหยัดในหลักการอธิปไตยทางเทคโนโลยีโดยชี้แจงว่าโครงการนี้เป็นผลผลิตจากความตั้งใจที่จะพึ่งพาตนเองและป้องกันตนเองโดยไม่ต้องพึ่งมหาอำนาจไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อคุกคามใครทั้งสิ้นหากแต่ต้องการเสริมความมั่นคงในภูมิภาคให้เกิดสมดุลใหม่ที่เท่าเทียมและยั่งความเคลื่อนไหวของพระอินทร์01กลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นในวงการความมั่นคงว่าไทยสามารถพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนและมีโอกาสหรือไม่ที่เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้จะถูกนำไปต่อยอดสู่การผลิตเพื่อการส่งออกนักวิเคราะห์จากสถาบันวิจัยด้านยุทธศาสตร์ของเกาหลีใต้ได้แสดงความเห็นว่าเครื่องบินลำนี้มีดีไซน์และระบบที่มีศักยภาพมากพอที่จะได้รับความสนใจจากประเทศเล็กๆที่ต้องการกำลังอากาศแต่ไม่สามารถซื้อ F-35 หรือ S-39 ได้เพราะต้นทุนสูงเกินไปหากพระอินทร์01มีต้นทุนต่อหน่วยต่ำและประสิทธิภาพดีจริงมันอาจกลายเป็นทางเลือกที่ 3 สำหรับประเทศกำลังพัฒนาในแอฟริกาตะวันออกกลางหรือแม้แต่ในอาเซียนเองมีรายงานเพิ่มเติมว่าในขั้นตอนต่อไปกองทัพไทยมีแผนจะเปิดตัวเครื่องบินรุ่นที่ 2 อย่างเป็นทางการภายในปลายปี 2025 พร้อมจะแสดงการบินจริงต่อสื่อมวลชนและพันธมิตรพิเศษซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญที่ตอกย้ำว่าไทยไม่ได้แค่สร้างต้นแบบเท่านั้นแต่พร้อมจะเดินหน้าสู่การผลิตแบบเต็มรูปแบบอีกประเด็นหนึ่งที่น่าจับตาคือการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธร่วมกับเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้โดยบริษัทเอกชนไทยที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพบกและสำนักงานวิจัยทางทหารได้เริ่มโครงการวิจัยนาที-1ซึ่งเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลางที่มีระบบนำวิถีแบบ Dual Mobile Radar Guided Beam ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยมากในระดับภูมิภาคการที่ไทยสามารถสร้างทั้งตัวเครื่องบินระบบควบคุมและขีปนาวุธของตัวเองได้แสดงให้เห็นถึงระดับความพร้อมของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยที่ขยับเข้าใกล้ประเทศอย่างเกาหลีใต้หรืออิสราเอลมากขึ้นทุกทีซึ่งในอดีตเรื่องแบบนี้เคยถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้แต่อะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้คำตอบหนึ่งที่ผู้เชี่ยวชาญหลายรายเห็นพร้อมกันคือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ของกองทัพไทยในรอบทศวรรษที่ผ่านมานี้กองทัพได้ปรับกับโครงสร้างองค์กรปรับระบบจัดซื้อให้มีความโปร่งใสมากขึ้นและจัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเฉพาะด้านที่มีงบประมาณสนับสนุนระยะยาวทำให้นักวิจัยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีได้ต่อเนื่องไม่ต้องถูกหยุดกลางทางเพราะปัญหาการเมืองหรือการเปลี่ยนผู้นำนอกจากนี้ยังมีการจับมือกับมหาวิทยาลัยในประเทศเช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อร่วมกันวิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีอากาศยาน ขั้นสูงโดยมุ่งเน้นการพัฒนาแบบบูรณาการทางด้านอากาศพลศาสตร์ระบบควบคุมอัตโนมัติวัสดุผสม Composite Material และการออกแบบระบบอาวุธ ให้ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกปัจจัยสำคัญคือการใช้แร่และเมื่ออิโนโวนีในกระบวนการออกแบบและจำลองการบินทำให้สามารถประหยัดงบประมาณในการทดสอบทางกายภาพได้หลายล้านบาท และสามารถวิเคราะห์จุดอ่อนของเครื่องได้ล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการผลิตจริงแม้ว่าในปัจจุบันเครื่องบินพระอินทร์01ยังไม่ได้ถูกส่งออกหรือเปิดขายต่อสาธารณชน แต่มีข่าววงในจากแหล่งข่าวทางการทูตระบุว่ามีตัวแทนจากประเทศในตะวันออกกลางและแอฟริกาบางประเทศเริ่มแสดงความสนใจ และขอเข้าร่วมสังเกตการในการทดสอบการบินรอบต่อไปทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่ไทยกำลังทำอยู่ไม่ใช่เพียงแค่การทดลองทางทหาร แต่เป็นกลยุทธ์ระยะยาวที่จะวางรากฐานให้ไทยเป็นหนึ่งในผู้ผลิต เทคโนโลยีป้องกันประเทศของภูมิภาคได้จริงในอนาคต แน่นอนว่าเส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วย ความท้าทายทั้งแรงกดดันจากประเทศมหาอำนาจการคุกคามทางเศรษฐกิจการพยายามชะลอหรือแทรกแซงผ่านช่องทางระหว่างประเทศแต่หากประเทศไทยยังสามารถรักษาความเป็นอิสระทางเทคโนโลยี และพัฒนาศักยภาพบุคลากรได้อย่างต่อเนื่องก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดคือความร่วมมือของคนไทย ทั้งจากภาครัฐภาคเอกชน และภาควิชาการที่รวมพลังการเปลี่ยนจากประเทศผู้ซื้อมาเป็นประเทศผู้สร้างด้วยความสามารถที่พิสูจน์ได้จริงพระอินทร์01จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินขับไล่แต่คือสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีของไทยที่กำลังสะท้อนกลับไปยังสายตาของอาเซียนและโลกทั้งใบคำถามคือจะมีชาติใดในอาเซียนที่กล้าเดินตามรอยไทยแล้วลุกขึ้นมาพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารด้วยตนเอง หรือไทยจะกลายเป็นต้นแบบที่ประเทศอื่นต้องมองอย่างระแวดระวัง แม้ในวันนี้พระอินทร์01ยังไม่ถูกวางขายหรือส่งออก แต่มีรายงานว่าประเทศในตะวันออกกลางและแอฟริกาบางแห่งเริ่มแสดงความสนใจ และอาจเข้าร่วมสังเกตการณ์ในรอบการทดสอบการบินถัดไป หากต้นทุนต่อหน่วยต่ำและมีประสิทธิภาพจริงก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวเลือกใหม่สำหรับประเทศกำลังพัฒนา ที่ไม่สามารถเข้าถึง F-35 หรือ S39 ได้ความสำเร็จนี้เกิดจากการวางยุทธศาสตร์ใหม่ของกองทัพไทย ที่เน้นการจัดตั้งศูนย์วิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีต้นทุนสูงเกินไปหากพระอินทร์